สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะคะ วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามนะคะ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้เราออกมาชมวิวด้านนอกนะคะ สังเกตประตูจะมีแค่ทางเดียวนะคะ ตรงจุดชมวิวตรงนี้จะอยู่ประมาณชั้น 4 นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะมีเจดีย์ ล้อมรอบเลยค่ะ ล้อมรอบตัว พระมหาเจดีย์เลย ฟ้าสวยมากค่ะ ฟ้าแจ่มมาก นี่ค่ะ ไปชมกัน ค่ะ สวยไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ